สวัสดีค่ะทุกคนกระดาขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่ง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 นะคะ ก็อันนี้มาอัดคลิปมุมนี้วันนี้นะ มานั่งอัดตรงนี้บ้างเพราะว่าตอนนี้เอเดนหลับอยู่นะคะ ก็ขออนุญาตมาอัดตรงนี้บ้างนิดนึง อุ๊ย มีดอกไม้มาแบบ มาบังกล้องนิดนึง เดี๋ยวก่อนขอขยับนิดนึงนะ อืม <laughs> โอเค เดี๋ยวขยับนิดนึงดีกว่า ไม่ให้มันมากเกินไป อ่ะ โอเค ทีนี้ มาดูกันซิว่าพลังงานของ Energy คลิปนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็อ่ะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษมากๆตรงที่ว่าไข่มารีวิว มาเปิดไพ่ลักษณะที่แนะนำไพ่ใหม่ ที่ไข่ถอยมาสดๆของสัปดาห์ที่ผ่านมาสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาวันเสาร์ เอ่ออย่าวันวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ไปได้ไพ่ชุดนี้มา นี่ Moonology Moonology ค่ะ ไพ่กล่องนี้เป็น คือจริงๆแล้วอะตั้งใจจะไปเอาไพ่อีกชุดหนึ่งแต่ว่ามันหมดในช่วงที่ไปพอดี แล้วกำลังสั่งมาใหม่ นี้พลังงานอันนี้มันดึงดูดมากเลย ไปดูร้านแรกก็ไพ่นี้ก็ดึงดูดอะไรบางอย่างไม่รู้ แล้วมามาร้านต่อมาที่มาเอาร้านต่อมาคือเป็นร้านที่เคยไปแล้ว แล้วก็ได้ต่างหูมาที่เป็นต่างหูที่ไข่ใส่ประจำอะค่ะที่เป็นแบบวงๆสีทองๆแล้วมีพวกรูปแบบพระอาทิตย์พระจันทร์อะไรเงี้ย ทีนี้อันนี้ก็ไปถอยต่างหูมาใหม่ที่เป็นอันนี้คือต่างหูที่เป็นเหมือนรูปแบบเขาเรียกว่าเป็นรูปเหมือนนักกษัตริย์เขาเรียกว่านะ Zodiac ที่เป็นจุดดาวๆจุดดาวๆอยู่บนท้องฟ้าเหมือนคล้ายๆกับท้องฟ้าจำลองอะไรเงี้ยจุดๆๆๆใช่ไหมนั่นแหละอันนี้คือเป็นพลังงานของ Capricorn หรือราศีมังกร คือถ้าถ้าแบบตะวันตกใครจะเป็นคนมังกร แล้วก็ลัคนากันนะคะใครก็เลยอ่ะเอาเอามังกรมาดีกว่าเอามังกรมันก็ได้ ทีนี้ พลังงานตรงนี้มาต่อมาดูตรงนี้ก่อนรีวิวตรงนี้นะคะไพ่นี้เป็นไพ่พลังงานที่เป็น Oracle Card พลังงานเนี่ยทางกองเนี่ยเป็นพลังงานที่ดึงดูด หรือว่าเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับ energy พวกแบบพลังงานพระจันทร์ทั้งนั้นเลย พระจันทร์มันเป็นพวก spiritual energy พวกจิตวิญญาณ พวก sense พวกลักษณะของ six sense ต่างๆ แล้วไพ่ตรงเนี้ยมันยังสื่อในลักษณะพวกไพ่ที่แบบว่า เป็น energy ที่มีไพ่ meaning แฝงที่มีพลังงานของแทรกในเรื่องของ zodiac ด้วย แทรกเข้ามา เพราะมันจะมีเหมือนพวกคำว่าเช่น new moon in Aries in new moon in Aries นะคะ อย่างไพ่นี้ ไพ่แบบเนี้ยอ่ะ new moon ตรงนี้เป็นของ new moon ในราศีเมษ อย่างอันนี้เป็น pros prosperity lies ahead new moon in Taurus อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็มีอ่า communication is key new moon in Gemini อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ แล้วก็อย่างเช่น you and your loved ones are safe new moon in Cancer อะไรแบบเนี้ย เป็นไพ่ของข้อความแบบนี้ keyword แบบนี้ แล้วก็มีไพ่พลังงานที่มีแทรก zodiac แฝงเข้ามาด้วยในแต่ละ new moon ตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ใบ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้างๆนี่เป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างหน้าเป็นลักษณะแบบนี้ มีพระจันทร์แบบนี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวก่อนขอเทิบตรงนี้นิดนึง มีพระจันทร์แบบนี้ Moonology Oʀᴀᴄʟᴇ Card สี่สิบสี่ Cards นะคะ มี guidebook มาให้ข้างในด้วยกล่องจะเป็นประมาณนี้เนี่ยกล่องจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ราคาตรงนี้ที่ไข่ถอยมาเป็น ยู เอส หนึ่งเก้าจุดเก้าเก้า ก็ตีไปก็ ยี่สิบ ดอลลาร์นั่นแหละ แต่ว่าถ้ารวม tax อะไรมันก็น่าจะประมาณเอ่อยี่สิบเอ็ด น่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณนี้ตีๆไปเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ ดอลลาร์แล้วกัน ก็พลังงานตรงนี้เป็น energy ที่อ่าเป็นไพ่ที่ดึงดูดบางอย่างมากๆ แล้วก็ใครต้องการจะมามาเปิดให้กับทุกคนนะคะ ต่อไปในคลิปที่เป็นพวก random ตรงนี้ก็รอติดตามกันได้เลยนะ ตื่นเต้นมากเลย มีไพ่ใหม่มาให้เล่นอีกแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังแบบกำลังติดตามไพ่ชุดหนึ่งที่อยากได้มากๆ มากๆ มากๆเลย แล้วเดี๋ยวถ้าได้มาเนี่ยทุกคนจะต้องตื่นเต้นแน่ๆ อืม นะ ไพ่ชุดนี้เป็นอะไรที่เป็นพลังงาน spiritual แฝงจริงๆ เพราะว่าพวกอย่างที่บอกก็คือพลังงานของ The Moon มันเป็นไพ่พวกจิตวิญญาณ spiritual โดยตรง ทีนี้พลังงานในกองนี้ อ่ะ โทษ พลังงานตรงนี้ ไพ่ของชุดนี้ มี guidebook มาให้ด้วยนะคะ เนี่ย มี guidebook มาให้ด้วย แต่ว่าก็จะตามนั้นนะคะ คือทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมด อืม ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่แบบว่าชอบซื้อไพ่สะสม อยากจะมีไพ่อะไรสวยๆไว้ หรือว่าไพ่ไพ่พลังงานที่เป็นพวก Oracle แปลกๆ ไพ่พวกนี้เนี่ย Oracle จะต่างกันกับไพ่แบบทาโร่ที่เป็นทาโร่เจ็ดสิบแปดใบอย่างสิ้นเชิงนะคะ คือเอ่อบางคนเคยมาสอบถามว่ามันแบบ คือบางทีคนที่เริ่มแรกๆ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มสะสมแรกๆ หรือว่าเป็นบางคนที่แบบเริ่มที่จะเหมือนคล้ายๆกับสนใจในการที่จะแบบลองศึกษาอะไรอย่างเงี้ย คือมันต่างกัน มันต่างกันมากๆ เพราะว่าเอ่อพลังงานของไพ่พวก Oracle เนี่ย มันจะเป็นไพ่ของการที่มีพลังงานหรือ meaning บางอย่างที่เขาเรียกว่ามันเหมือนไพ่ชุดขยายมากๆ ขยายความหรือขยายพลังงานหรือมีมีประโยคบางอย่างแปลกๆที่เอ่อบางทีมันไม่ได้อยู่ในพลังงานของไพ่ทาโร่นะคะ แต่ไพ่ทาโร่จะเป็นเกณฑ์หลักเมนหลักเสมอของการดูไพ่ของการเปิดเกิดเปิดเช็คดวง เปิดดูพลังงานดวงอะไรแบบนี้นะคะ ก็นั่นแหละมันจะเป็นเมนหลัก ทีนี้ มาดูกันว่า ขอ ขอ ขอเล่นนิดนึง คือพลังงานตรงนี้เนี่ย คลิปนี้นอกจากจะเป็นพลังงานที่จะมารีวิวให้ เนี่ยไพ่ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ ไพ่ข้างหลังเป็นแบบนี้ นอกจากจะมารีวิวให้แล้วตรงนี้นะคะ ก็ จะมาให้ลองแบบว่าลองพลิกเล่น pick a card เล่นกันแบบประเดิมนิดนึง ลอง pick pick a card เล่นกันประเดิมประเดิมสิว่า ตรงนี้เนี่ย หลายๆคนจะได้ พลังงานอะไรบ้าง ลองเล่นๆกันดูนะคะว่า เอ่อ พลังงานพระจันทร์จะดึงดูดอะไร ในเรื่องของความรักให้กับคุณ จะมีคำตอบหรือว่าดึงพลังงานอะไรถึงคุณบ้างตรงนี้ มาดูกันนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มาลองเล่นเกมกันเล็กๆน้อยๆดูนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปรีวิวไพ่ชุดนี้ให้ แล้วก็มาแบบเปิดไพ่เลือก card เล่นๆดูว่าอ่ะพลังงานตรงนี้พลังงาน energy ต้องการจะสื่ออะไรถึงคุณในแง่ของความรักนะคะ พลังงานไพ่ตรงนี้ดึงดูดคุณในกองไหนที่สุด และไพ่ต้องการจะสื่ออะไรถึงคุณนะคะ มาดูกันสำหรับผู้ที่เลือกกองแรกนะคะ ไพ่ตรงนี้จะมีให้เลือกทั้งหมดสามกอง เดี๋ยวไข่ขึ้นรูปให้อะตอนนี้นะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วกองที่สามนะคะ เลือกกันดูนะคะ ตามนี้เนาะ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูกันสำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ พลังงานกองที่หนึ่งได้แก่ ไพ่ อืม ไพ่นาง เอ่อ โทษ คือไข่มีไพ่พลังงานที่เป็นนางฟ้า แล้วก็ไพ่ที่เป็น The Moon เอ่อ ไพ่ที่เป็น Moonology ให้ด้วยนะคะ ก็คือไพ่ตรงนี้เนี่ย มีพลังงาน Finance and Career ของไพ่นางฟ้าตรงนี้ด้วย ก็คือ Financial issue are a factor in your love life right now พลังงานนี้จะมีบางคนที่เขาเรียกว่าในเรื่องของความรักเนี่ย ในช่วงใกล้ๆ บางคนตรงนี้คุณจะมีเรื่องของการงานการเงินเป็นเรื่องสำคัญด้วย เป็นเรื่องสำคัญ หรือบางคนเป็นพลังงานชีวิตที่โฟกัสในเรื่องเหล่านี้มากๆ เด่นมากๆ บางคนอาจจะโฟกัสมากกว่าในเรื่องของความรักด้วยซ้ำในบางคนตรงนี้นะคะ ทีนี้พลังงานต่อมา มันมี energy ที่เป็นไพ่นางฟ้าอะโทษ ไพ่ ของ ใบนี้ bring love into the situation bring love to bring bring love into the situation New Moon in Aquarius ก็คือพลังงานนี้นะคะ คุณบางคนตรงนี้คุณอาจจะเป็น ชาวกุมก็ได้อีกในหนึ่งนะอาจจะเป็นชาวกุมก็ได้ หรือมีลัคนากุมก็ได้ หรือมีดาวจันทร์ในพลังงานของกุมนะคะ เพราะอะไรนี่คือการดูพลังงานที่เป็นคลิปที่เป็น moon โดยตรงเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้คุณสามารถเป็นคนที่เน้นพลังงานดาวจันทร์มาดูได้นะคะ ดวงจันทร์เป็นชาร์ตของราศีอะไรอะไรแบบเนี้ยนะคะ Bring love into the situation ไพ่สวยมากๆ มีพลังของการที่ว่าอะ บางครั้งในเรื่องของสถานการณ์บางอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของความรักเนี่ย บางทีมันก็อาจจะมีบางคนที่เขาเรียกว่าสถานการณ์บางอย่างบางที ถ้าบางคนในเรื่องความรักที่ยังไม่ได้เด่นอะไรมากมาย คุณอาจจะต้องเหมือนคล้ายๆกับว่า นำ นำความรู้สึกอะไรบางอย่าง หรือดึงพลังงานความรัก ดึงพลังงานความรักเข้ามา ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ย มันอาจจะ เออเขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้โดดเด่นมาก บางครั้งความรักอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากในบางช่วง และมีอะไรบางอย่างที่ต้องคิดในเรื่องอื่นๆมามากเป็นสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะว่าไพ่ตรงนี้นะคะ มี energy ที่เป็น อ่ะ ดูนะ Explore the, the, the idea that is not what you know but whom you know. You need to be more detached from this situation. Thinking outside the box will bring the solution. More pragmatism is called for. Improve your karma by doing some charitable work. Aquarius is all about progress and more modernity, so this is the time to move forward. The new moon in the Aquarius card means no looking back. No looking back. Change is on its way, and it could come quickly. Whether you get the change you want this this uh, depends both on whether you believe you can have it and how much you are relying on others to bring it to you. พลังงานตรงนี้นะคะ เป็น energy ที่อย่างที่บอกเลยคือ พลังงานในสถานการณ์บางครั้งของบางคนตรงนี้ความรักอาจจะไม่ได้โดดเด่น หรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเหมือนกับคิดนอกกรอบ หรือเอ่อมีความเชื่อมั่น และนำพลังงานความเชื่อมั่นในความรักเข้ามา ดึงพลังงานความรักเข้ามา กับสถานการณ์บางอย่างที่บางทีมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจน หรือบางทีความรักไม่อาจอาจจะไม่ได้โดดเด่น แต่ขอให้คุณอะมีพลังงานของความที่เขาเรียกว่ามีความเขาเรียกว่ามีมุมมองของความรักที่มองไปข้างหน้า No looking back คือการไม่มองอะไรบางอย่างเก่าๆหรือการมองอะไรที่เป็นกับพลังงานอดีต เพราะมันย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ มันมีอะไรที่มันเป็นพลังงานที่ดี ที่เขาเรียกว่า change is on its way การ change อะไรบางอย่างที่ดีมีอยู่ข้างหน้าอยู่ตรงนี้ เขาถึงเป็นพลังงานที่ไพ่ต้องการจะบอกว่า bring love into the situation นะคะ ดึงพลังงานดีๆ ดึงความรักเข้ามา ดึงอะไรดีๆเข้ามา แล้วก็บางคนตรงนี้เนี่ยมีพลังงานของการที่ว่าบางเรื่องตรงนี้ คุณจะต้องกล้าที่จะมองไปข้างหน้า มองถึงการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มองอะไรแบบที่นอกกรอบนะคะ พลังงานตรงนี้เป็นการ improve karma ด้วยก็คือว่าผ่าน karma ผ่านเรื่องราวตรงนี้ไปหรือผ่านอดีตไปสำหรับบางคนตรงนี้นะคะ ทีนี้มาดูพลังงานของกองที่สอง ผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ ไพ่ตรงนี้มี Getting to know each other as you reveal your innermost selves to each other your bond deepens คือพลังงานตรงนี้เนี่ยเป็นคนบางคนที่คนที่เลือกกองนี้คุณอาจจะมีพลังงานความรักที่แบบว่ากำลังที่จะต้องศึกษาเรียนรู้กับใครกำลังคบหาคุยคุยกับใคร หรือกำลังดูใจกับใคร หรือพลังงานตรงนี้คือบางคนอะรอพลังงานแบบนี้ รอพลังงานเหล่านี้ที่สามารถที่จะเอ่อเขาเรียกว่าเป็นการที่มีความสัมพันธ์ที่เปิดเผยได้ หรือสานต่อได้ หรือรู้สึกว่ารู้จักกับใครได้มากขึ้นหรือลึกซึ้งมากกว่านี้ นะคะนี่พลังงานตรงนี้มี energy นี้ surrender to the divine เป็นไพ่ full moon นะคะ surrender to the divine พลังงานเป็นอย่างไรบ้างมาดูซิ surrender to the divine full moon surrender to the divine พลังงานตรงนี้คือมันเป็นการยอมรับกับพลังงานอะไรหลาย ๆ อย่าง เช่น พลังงาน divine timing ที่บางคนมีความรักที่บางทีอาจจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าเป็นความรักที่มีการรอคอยนะ หรือเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้แบบว่า เติบโต ได้เรียนรู้ ได้ใช้ได้ใช้ความพยายาม ได้ใช้เวลาในการทำความรู้จัก นะคะ เป็นอะไรหลายอย่างที่บางคนตรงนี้เนี่ยมันมีในเรื่องของเงื่อนเวลาเข้ามาด้วยเพราะว่ามันเป็นไพ่ divine timing ลักษณะที่เป็น surrender to the divine เนี่ย พวก divine ก็คือลักษณะ divine แบบนั้นโดยตรงเลยนะคะ โดยตรงเลย ทีนี้ พลังงานเนี้ยไพ่ตรงเนี้ยมีพลังงานที่เขาเรียกว่า I am getting the answers I need คือมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณจะได้เหมือนคล้าย ๆ กับว่าได้คำตอบอะไรบางอย่างที่คุณต้องการมาก ๆ ได้เห็นอะไรบางอย่างมากขึ้น ในเรื่องของพลังงานความรัก แล้วก็มีอ่า meaning แฝงตรงนี้คือ a wish you made may be about to come true คือเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณแบบปรารถนา may be about to come true มันอาจจะเกิดขึ้นอะไรบางอย่างที่เป็นจริงมากขึ้นในสิ่งที่คุณปรารถนาหรือใฝ่ฝันถึง หรือสิ่งที่คุณต้องการได้คำตอบ It's make or break time อย่างที่บอกเลยพลังงานตรงนี้มี energy ที่บางคนตรงนี้ surrender to the divine คือคุณยอมรับกับอะไรบางอย่างของพลังงานจักรวาลของสิ่งที่มากำหนดพลังงานชีวิตรักคุณ ทุกๆอย่างที่ชะลอทุกๆอย่างที่มีการรอคอยสถานการณ์ความรักที่คุณจะต้องใช้การพยายาม ใช้ความเข้าใจ ใช้การให้อภัย There could be a sense of madness in the air. Breathe deep and stay calm พลังงานตรงนี้คือ คนบางคนที่จะต้องแบบ อยู่ให้เป็น อยู่ให้เย็น คือใจให้เย็น ใจให้นิ่ง สงบ แล้วก็มีการ take uh, take a deep breath คือ หายใจลึกๆ breathe deep คือหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ มีสติกับทุกอย่าง แล้วก็ stay calm คือมีสติ มีมีความนิ่ง ในสถานการณ์ทุกๆอย่างเลย ในเรื่องของความรัก you may need to forgive someone to release negative energy พลังงานตรงนี้อย่างที่บอกเลยคือ surrender to the divine คือว่าเป็นการยอมรับกับสิ่งที่เกิด เป็นการยอมรับกับพลังงาน เป็นการยอมรับกับสถานการณ์ เป็นการยอมรับกับในเรื่องราวที่คุณจะต้องรู้สึกว่าปล่อยวางได้ ให้อภัยได้ เพื่อปล่อยพลังงาน energy ที่เป็น negative energy คือเรื่องราวลบๆ It's time to let go of the past and move on มีพลังงานตอนนี้ที่บางคนตอนนี้คุณจะต้องปล่อยอะไรบางอย่างที่เป็นในเรื่องของอดีต หรือเรื่องราวที่ลบๆ let go แล้วก็ move on ค่ะ ก็คือปล่อยมันไปแล้วคุณก็จะมีอะไรบางอย่างที่ flow มากขึ้น divine timing หรือพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาทำให้คุณ flow มากขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็คู่บางคู่ตรงนี้หรือคนบางคนตรงนี้คุณอาจจะได้แบบ มีพลังงานของอะไรบางอย่างที่บางสิ่งบางอย่างตรงนี้ที่แบบว่าอย่างเช่น เรื่องที่คุณฝันถึงหรือคำตอบอะไรบางที่บางทีที่อยากได้ มันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่ uh, which are going to come true อยู่ตรงนี้ อืม และพลังงานตรงนี้เนี่ยไพ่ตรงนี้ยังเป็นพลังงานของบางคนที่ว่า ความรักของบางคนตรงนี้ยังเป็นพลังงานลักษณะที่ มันเป็น emotional มันเป็นพลังงานของการที่อยากจะมีการปลดปล่อยในเรื่องของความรู้สึก อยากจะมีการที่สามารถที่จะแสดงออกในความรู้สึกหรือความที่ว่าอย่างเช่นคนที่รู้สึกดีต่อกันคนที่คุยกันหรือคนที่ชอบกันอะไรแบบนี้นะคะ มันจะเป็นพลังงานลักษณะนี้ด้วย พลังงานของผู้ที่เลือกกองที่สามนะ พลังงานมี pay attention to the red flag ค่ะ พลังงานตรงนี้เป็นไพ่ตรงนี้เลยคือ the sign of questioning you คือบางคนของผู้ที่เลือกไพ่นี้ เป็นพลังงานที่จะต้องใช้การที่ว่าทุกๆอย่างมีในเรื่องของการปรับสภาพ ปรับตัว ปรับหัวใจ ปรับความรู้สึก แล้วก็เขาเรียกว่าไพ่ตรงนี้มีพลังงานของบางคนที่ความรักในบางช่วง คุณมีสถานการณ์ของปัญหาหรือเหตุการณ์บางอย่างแปลกๆ หรือในเรื่องของการที่ดีลกับใครแล้วรู้สึกว่าความรักเนี่ย มันมีอะไรบางที่ไม่ชอบมาพากลได้อะไรอยู่ตรงนี้นะคะหรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องแบบลองลองสังเกตดูว่าคนที่คุณคบหรือคนที่คุณคุยอ่ะเขามีอะไรบางอย่างที่มีพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึก safe มากพอหรือว่ามั่นคงพอหรือเปล่า หรือไว้ใจได้มากน้อยแค่ไหน อืม เพราะพลังงานตรงนี้ไพ่ตรงนี้เนี่ยมีไพ่พลังงานต่อมาที่มีลักษณะที่ว่า มันมีไพ่ที่เป็นพลังงานที่เป็นพวกเอ่อ third quarter moon ก็คือไพ่ตรงนี้นะคะ ดูนะ third quarter moon adjustment are required third quarter moon เนี่ยค่ะ เห็นป่ะพระจันทร์ครึ่งครึ่งเนี่ยพระจันทร์ครึ่งครึ่ง adjustment adjustments are required คือ are required คือเหมือนคล้ายๆกับว่า I am a re-evaluate the situation. Your life may be out of balance and this may be causing your issue เนี่ย issue เห็นปะ It may be time to hatch a whole new plan. Something new and exciting is around the corner. Trust may be required to move this situation forward. คือพลังงานตรงนี้น่ะ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นบางอย่างที่ว่า คุณจะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยการปรับ ปรับอารมณ์ ปรับความ ปรับความรู้สึก แล้วก็อยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันให้ดี อยู่กับสิ่งที่เขาเรียกว่า ไม่ว่าคุณจะเจอในสถานการณ์อะไร ไม่ว่าความรักจะมี issue อะไร หรือไม่ว่าจะมีอะไรลักษณะที่มันเป็นในเรื่องของ การที่ว่าพลังงานแปลกๆ หรือ สิ่งที่เป็นปัญหา หรือที่หรือสถานการณ์บางอย่างที่คุณจะต้องแบบว่าพยายาม balance พยายามปรับสมดุลหรือพยายามปรับตัว ขอให้คุณมีพลังงานเหล่านี้ให้กับตัวเองมากๆค่ะ เพราะมันเป็นไพ่พลังงานที่บางครั้งบางคนตรงนี้ชีวิตบางอย่างของความรักหรือพลังงานบางด้านของคุณในชีวิต มันขาด balance ขาดสมดุล ขาดพลังงานของการปรับสภาพหรือปรับตัวอยู่ตรงนี้ อืม แล้วก็ไพ่ตรงนี้เป็นพลังงานของการที่คุณจะต้องคิดถึงในเรื่องของคิดคิดถึงสภาพจิตใจหรือคิดถึงตัวเองให้มากๆ คิดถึงความต้องการของตัวเองมากๆ แล้วก็ พยายามซื่อสัตย์กับซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง โดยเฉพาะพวกพลังงานของพวก energy ที่เป็น toxic emotion ต่างๆ คุณจะต้อง release อะไรออกไปค่ะ พวก toxic emotion หรือ toxic people ด้วยนะคะ ตรงนี้ อ่ะ เอาพลังงานตรงนี้มาให้เกริ่นๆ เป็น intro เรียกน้ำย่อยนิดนึงสำหรับ Pick a Card ตรงนี้พิเศษของพลังงาน The Moon คาร์ดตรงนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะมาเล่นเกมแล้วมาติดตามกันนะ แล้วก็มาให้กำลังใจกับไข่ได้ตรงนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ ให้ยังรู้ว่าอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามของพลังงานไพ่ The Moon เอ่อ Moonology ในเซตนี้ในชุดนี้อีกได้ในคลิปอื่นๆ ของการดู random อื่นๆต่อนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะทุกคน ก็มีความสุขมากๆ คิดบวกมากๆ รักษาสุขภาพนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย ถ้าใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมานะคะ ไลน์ของใคร เค เอช ไอ ดี โอ แซด ตามนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย